มาครับวันนี้ครับอยู่กับผมเซียนถั่วถั่วตัดครับสำหรับวันนี้ครับขอพรีวิวฟุตบอลสองคู่อย่างเช่นเคยแต่ที่จะไปสองคู่ครับต้องบอกว่าสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงครับเต็มกระบุงกันไปสวยงามกันไปจังหนับกันไปครับสำหรับในทางด้านของเอซีมิลานครับในศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีวางไว้ให้ก็หวานชื่นใจกันเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้มาครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหยิบยกมาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ครับ และผลงานในการเคยเจอกันมาสามนัดให้หลังมานี้ครับต้องบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง แมนยูชนะเบิร์นลี่สองประตูต่อศูนย์ครับและขยับมาวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะในทางด้านของเบิร์นลี่ไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและก็มาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับวันนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วต้องบอกว่าเคยเจอกันมาก็ไม่ได้ไปแตะที่ สูงเต็มเวลาส่วนมากจะจบต่ำครับเอาละก็ผลงานสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาฟอร์มไม่ดีเลยครับยังไม่ชนะใครเลยจากห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาหลุดเสมอไปถึงสี่เกมและก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะแล้วนัดล่าสุดครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับไปโดนกิมบี้ทาวอีกครับในจุดโทษเสมอในเกม สองสอง เกมนั้นต้องบอกว่ารูเบน อาโมริมเนี่ยจัดทัพมันพลาดตั้งแต่ครึ่งแรกตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ สำหรับวันนี้ผลงานเบิร์นลี่ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาแม้ว่าพวกเขาจะหลุดแพ้ไปถึงสามเกมครับแต่สองเกมล่าสุดเป็นที่ประทับใจสำหรับเบิร์นลี่เขาเอาชนะซันเดอร์แลนด์มาสองตุงและไปชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ สองหนึ่ง ครับ ต้องบอกได้เลยครับ ว่าวันนี้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้ายังไม่มีการปรับปรุงหรือมีการจูนกันให้ติดครับมันเหมือนคาบูกะอัก นะฮะเพราะฉะนั้นครับยังไงก็ตามแต่ครับรูเบน อโมริมวันนี้ต้องเก็บชัยให้ได้ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสองเกมแมนยูมีอยู่แต้มเดียวครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องการสามแต้มโดยส่วนตัวผมวันนี้ผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอะไรที่จะต้องผ่านในทางด้านของเบิร์นลี่ให้ได้ครับ และเชื่อว่าแมนยูวันนี้ทำได้ผมไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักผมครับอ่าและก็อีกหนึ่งคู่ครับเราไปกันที่ลีดยูไนเต็ดต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล นัดล่าสุดในการพบเจอกันมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม หลุดเสมอกันไป สองสอง คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าดูโมเมนตัมลีด ลีดเนี่ยขยับมาดีคือการขยันแล้วก็เดิน pressing ดี แต่ถ้าไปเทียบกับนิวคาสเซิลครับเกมรุกเชี่ยวชาญ แต่ต้องบอกว่า ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมานิวคาสเซิลก็ยังไม่ชนะใครเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นิวคาสเซิลต้องเอาครับ ผมมองที่นิวคาสเซิลผ่านลีดยูไนเต็ดได้ นี่คือศึกฟุตบอลสองคู่สำหรับวันนี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ครับใครที่อยากจะไปดู signature หรือว่าตัวอื่นในโรงแรม หรือว่าในกลุ่มของผม ปัดฝาหน้าช่อง หรือไม่ก็ไปที่ @zt เก้าห้า สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปแล้วเจอกันพี่ๆ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ